เรามาทำความสะอาดร้านกาแฟกันนะคะ เป็นมอเตอร์ไซค์เปิดสหมาเมื่อกี้ มอเตอร์ไซค์
เข้าทางพี่บ่
เอออยู่ทางเขาเขามาขายลอตเตอรี่
จ้ะ
แม่บ่เปลี่ยน
ยายฮันนี่บ่แม่นอยู่หั่นบ่เราไปเฮ็ดแนวกินแล้วบ่
เดี๋ยวเราเมื่อเอ็ดไม่กิน
เราได้เมื่อเฮ็ดแนวกินอยู่บ้าน
เออเราละเมื่อเอ็ดกินอยู่แต่อยู่บ้าน
บอกเบิ่งคันแล้วเรื่องรถคันบ่คันก็สิมาอยู่ดอก
เออ
เราเฮ็ดเวียกแล้วยาชีว่าเราเฮ็ดของแล้ว
หา แล้วก็เลยว่าอ่ะ
แล้วเอ็ดเวแล้วเหรอ
ก็เลยกลับไปก็ไปนั่งเอ่อ
โหลดคลิปบ่
โหลดคลิปนั้นแล้วก็ ก็ดูไอ้ปุ๊ปุ๊ว่าแม่
อาชีพเก่า
เพิ่งเก้าโมงนะแม่นะแม่ได้กี่คลิปแล้ว
โอ้
โอ้ยธรรมดาที่ไหนอ่ะ
เออ
เออ
อันมือเก่าได้นี่ว่าสิ
เออ ให้รู้ซะบ้างว่าใครเป็นใครอะนะ
อันนี้แม่ปุ๊นะไม่ใช่ลูกปุ๊
ไม่ใช่ปุ๊ แม่ บอกว่า
อืม
ปุ๊ยังไม่ได้สักคลิปเลยนะแม่เหรอ
โอน
อืม
อืม
อันนี้แม่ปุ๊
เออ
เออ
ก็ไม่รู้แหละเราก็
อืม
ทำเราก็ต้องถ่ายไว้เนาะ
แมน
เดี๋ยวลุงดูว่าเอ้าอยู่นาพากันทำอะไร
อ่ะ
อีกเอ้าไม่มีหลักฐานไม่
นั่น
บ่มีหลัก
ได้
ช่วยช่วยช่วยทำความสะอาดนั่นนั่นหน่อยนะ
ฐาน
อะไร
นั่นน่ะด้านล่างนะ มัน
คืออะไร
มันมันดำ
ไม่มีหลักฐานเถียงไม่ได้เด้ติ
โอ้
มันดำก็เช็ดเช็ดเช็ดเอาแล้วก็ยังเอาผลไม้เขาก็ทอดปากเลย
ย่าจะให้เราทำอะไร
ทำความสะอาด ทำความสะอาดตู้
งานเข้านะเอฟ
งานเข้าแล้ว
ซี เราว่าเราจะมาพักผ่อนนะ โอ้โหย่าว่าทำความสะอาด
มันไม่มีใครมีแต่เราที่เราช่วยกัน
ความสะอาดให้หน่อยนะว่านี่นะคะจะทำเนี่ย อ่ะ จะทำตอน
เช็ดเอาผ้าผ้าข้างนอกเช็ดเช็ด
เออเดี๋ยวไปเอาผ้ามาก่อน
เอาผ้าด้านนอกมาเช็ดเช็ด
บ่พา บ่พากันหิวข้าวเลยบ่
หิวอยู่
หิวอยู่ยังไม่ได้เฮ็ดอยู่
เออ
นั่นแหละนี่แหละทำให้มันเสร็จแล้วก็ขึ้นไปทำกับข้าว ก็ไปขึ้นไปต้มกบกินกับมะแตงแล้วค่อยซื้อมะแตงมาเลย
เออ เออต้มป่นบ่
ต้มกบปนแต่ไม่มีพริกนี่แหละคนละร้อยอันนี้ละ
ค่ะ เอฟ ซี นี่งานนี่นะ
พริกพริกบ่ได้นี่ละ
เราก็คิดว่าจะอยู่แบบสุขสบายนะ
เออ ใส่ใส่หน่อยๆเฮ็ด
ซื้อมาหนึ่งสองมาเอาเหรอ
เนี่ย เคลียร์ตรงนี้
เออใส่พอมันมีแนวรสชาติจักหน่อยปลาแล่มปลาแล่มไปแต่บ่แม่นว่าบ่กินเลย
เหรอ
มีต้มไก่
บ่เป็น
โอ้ได้ต้มไก่
ลูกเขยเอาต้มไก่มาให้
โอ้
เมื่อกี้นี่บอก
มาส่งถึงที่เลยบ่
ใช่
ก็กะว่าอยู่เสียงมอไซค์ไผ่ว่าลูกเคย
อ่า
นั่นแหละ
บ่ได้ไปเฮ็ดแนวกินยากตัวสั่น
จะยากทำไม
คือว่าย่าชีว่าเสียงรถมอเตอร์ไซค์ไผเข้ามาล่ะวะ
เออค่อยว่าเจ้าออกไปหรือเจ้าเข้ามา
ก็ ก็เลยบอกว่า เขาทักมาถามว่าแม่จะเข้ามาหรือว่าจะให้ออกไปส่ง
อืม
ก็เลยบอกว่าให้มาส่ง ล้างห้องน้ำอยู่
อืม เออ
แล้วก็ไม่มีใครเฝ้า ก็เห็นย่าไปกับภาษาเนาะ
อ่า
ไป
เออ
แล้วก็เลยว่าไปไม่ได้ไม่มีคนเฝ้า
พายาไปซื้อผลไม้
อืม
ไม่มีใครอยู่ร้านองค์ปู่ เราก็เลยออกมา
ดีแล้วละได้กินโลดจะได้บ่ต้องเฮ็ดเนาะ
อ่ะเดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมอุปกรณ์มาเช็ดถูตรงนี้ก่อนค่อยกินข้าว แล้วเราจะได้
ทำความสะอาดสิ
อ่า
สบาย
สบายแล้วก็เช็ดถูเสร็จแล้วก็เอาผลไม้เข้าแล้วก็เอาน้ำเข้าเผื่อ ตอนเย็นมี เอฟ ซี ลุงป้ามาถึงก็จะได้กินน้ำเย็นๆสบายทีมงาน
ใช่
อืมแล้วก็นี่ซื้อมาแล้วก็เอา
ไป
ซื้อมาแล้วเรียบร้อย
เอาเข้าเรือแล้วน้ำเย็นๆร้านกาแฟค่ะ ชื่อยายอะไรนะยายอุไรวัน
ใช่เลยบ้าน
โอ้ยเขาบ่ยายเด้อเขาเจ้พุ่นไหน
เจ
สิมายายจังไดเนาะ
เจอุไรวันจัดให้
เออ
แล้วจ้า
เมื่อกินข้าวก่อน
จ้า
เอา เอฟ ซี เมื่อคืนนี่วะ เอ้า ช่องฮันนี่กกอกหายไปไหนเหรอสนะ
อืม
เอ้าคุณยุคนี้มันยุคไหนแล้ว
เออ
ยุค ห้าจี แล้วนะ
เออ
คุณตามให้ทันสิ
เออ
เออ ว่า
อ่าคลิปนี้ก็เท่านี้นะจ้าอยู่กับยายอุไรวันนะคะขอบคุณสวัสดีค่ะ